ยัดครับใบจะข่าจะไคร้ใบเตย แล้วก็ใบมะกรูด ยัดไส้ยัด ปาก ของปลานิล
หั่นกระบาลนะอย่ามาหั่นเจ้าของมันนะ
นะ
อย่าหั่นคนเนี้ยนะ
นี่เห็นไหม ขั้นตอนการ ทำปลานิลเผา ปลานิลเผา ใหญ่กว่าฝ่ามือ
ตัวละโล
ปลานิล มีผักอะไรบ้างนี่ผักอะไรเนี่ย
ใบเตยโหระพา
โหระพา
จะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้ใบมะกรูดแค่นี้ ดับกลิ่นใช่ไหม ใช้ดับกลิ่น
Okay.
โอเค ก็ประมาณนี้เห็นไหม นี่ ขนาดตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ คือยัดท้องนะ คือดับ คือ ทำให้เพื่อให้ดับกลิ่นคาวนะเนาะ แค่นั้นเอง แล้วก็ใบเตยนี่อาจจะ ทำให้หอมด้วย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาเกลือนะเกลือนี่เป็นเกลือไอโอดีนหรืออะไร
ไคร้
เกลือคลุกเนาะ นั่นแหละเรียกปลานิลเผา
เกลือบด
โอเคแค่นี้ โอ้โห อะไรเข้าสิงคุณอ่ะทำไมมันดิ้นเดี่ยวๆอย่างนี้เลยดูดิ ดูดิเอา
ผมจุกถ้าบัดดิ้งก็บัดดี
ดูดิ ดูสิ
ฝาตายฝาตายเมื่อกี้น่ะ
โอ้โหยาย
ดูสิโอ้โหเป็นวิบากกรรมอะไรของคุณเนี่ยมีบุญวาสนาขนาดโดนขนาดนี้แล้วไม่มีไส้ไม่มีพุงไม่มีอะไรแล้วดูดิ ให้ตายสิ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ ที่ชอบที่ชอบเถอะ มันเป็นเอ็นประสาทเอ็นกระตุกอยู่ไง นะปลาเนี่ย ผมก็เคยพูดอยู่นะในคลิปหนึ่งอ่ะคือตายแล้วฟื้นเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรเนี่ยผมก็อธิบายอยู่นะ อธิบายตามหลักการทางวิทยาศาสตร์อธิบายตามแพทยศาสตร์อะไรเนี่ย ประมาณนั้นนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเค เนี่ยครับก่อนจะยัดนะครับก็ต้องใช้ทำแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะยัดไส้อ่ะเนี่ยเห็นไหม
ล้างให้สะอาดก่อน
เราต้องล้างสะอาดถูกหลักอนามัยมาตรฐานแล้วก็นี่เห็นไหม ก็มีใบจะไคร้จะขูดอะไรขาขิงก็ว่าไป ยัดใส่อย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ยัดให้เต็มท้อง ดับกลิ่นคาวนั่นแหละนะประมาณ
แม่นี่อะไรเตยเก็บบ่
เห็นไหม เนี่ย
นี่
กลายเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวก็ทำอีก
โอเค ใส่นี่ โอเคครับนี่ครับใส่ น้ำจิ้มครับรสเด็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณครึ่งถุงนะครับก็จะมัดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเนี่ยพันแบบนี้ครับให้มัน รมป่องนิดหนึ่งพับนะ พับขอบนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หนังยาง รัด นี่ จะรัดแบบรูปแบบไหนก็ได้นะครับ นี่ก็ได้นะครับ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม รสเด็ดโอเค ประมาณนี้
Wow!